หัตถกรรมยามว่างของป้าค่ะเพื่อนๆนี่ถัก เสื้อซับในตัวหนึ่งนะเป็นดอกกระรัก นี่ก็ ผ้า ปลอกคอผ้าคาดผม
แต่ว่าในวันถัดมาครับ
นี่ก็เป็นหมวก
ที่สำคัญ
แล้วก็เป็น
ก็โทรศัพท์มือถือของแอนนา
ผ้าคาดผมผ้าพันคอแบบยาวหน่อยค่ะเป็นชุด
โดยทางตำรวจนะครับ
นี่ก็เหมือนกันเป็นชุด
น่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่รีบเร่งหรืออาจไม่ทันคิดว่าการทิ้งหลักฐาน
ป้าถัก เยอะมากหมวกแต่ไม่รู้ เอาไปไว้ไหนลืมที่ นี่ก็จะถักเป็นเสื้อซับในเหมือนกัน
เพิ่มเติมสำหรับคดีนี้ไหมเห็นฮันนานะครับที่เกิดเหตุหรือเปล่า
ยามว่างเพื่อนๆไม่ให้มันเหงาอยู่ที่นี่มันเหงาเหงา เพื่อนๆ ป้าถักเสื้อตัวหนึ่งเสร็จแล้วนะ หุ่นดีดีตรงนี้ก็เป็นใส่ปลอกคอตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวสวมทับอีกทีหนึ่งตรงคอ พักนี้ขยันเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้ป้าจะพากันไปเที่ยวช้อปปิ้ง ผีเขาปล่อยผีกันค่ะเพื่อนๆ มาไปด้วยกันนะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ถักเสื้อซับในเสร็จแล้วค่ะ ปลอกคอป้าก็ทำเองได้หลายชิ้นแล้วลูกหมูก็ทำเองค่ะ ตอนนอนป้าก็ใส่ ปลอกคอนะเพราะว่าทำให้ ร่างกายมันอบอุ่น